เดี๋ยว
조명 잠 깐 꺼 주시 고 그
조 명 잠 깐 어, 앞에 조 명 잠깐 꺼 주 실 수 있 어요?
조 명 잠깐 꺼 주 실 수 있어 요?
ปิดไฟให้หน่อยครับ มองไม่เห็น โอ้
그래도 사진 하나 찍어줘요.
사랑해 เดี๋ยวครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปด้วยกันรอบหนึ่งดีกว่าเนาะ โอเค โอเค
또 보이게.
보이게
팬분들이랑 사진 한번 찍어주세요. 저희가 앞 에 있으 면
อยากให้เห็นป้ายด้วยนะคะ
네, 저희가 앞에 있으면 좀
저희 얼굴 안 나와도 돼요. 조금만 보여도 돼요.
뒤쪽에서
เราต้อง
หน้าพวกผมไม่สำคัญนะครับ อยากให้เห็นไฟ
อ่า ทุกคนครับ ชูทั้งนกเขียวแล้วก็แฟลชไฟฉายขึ้นมาแล้ว
이쪽으로요.
โอเคครับ เอ่อ ยิ้มสวยๆ ยิ้มสวยๆนะ
그리고 하트 하트 한 장.
แล้วก็หัวใจด้วยค่ะหัวใจ
งั้นเดี๋ยวเราทำท่าหัวใจกันดีกว่าพร้อมกันนะครับ
Everybody heart.
โอเค หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ โอเค แล้วก็เอ่อมาถึงช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับผมเอ่อเสียดายเนาะวันนี้วันสุดท้ายแล้วอ่ะ ถ้าวันนี้กลับแล้วเจอกันอีกเมื่อไหร่อ่ะเจอกันอีกเมื่อไหร่ดีโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเอ่อถามทีละคนเลยดีกว่าครับว่ารู้สึกไงกันบ้างวันนี้ครับผมเอ่มาร์คยง
네.
เริ่มจากพี่มาร์คก่อนเลยนะครับ
저부터 하면 안 돼요?
저기요, 오늘 이쪽부터 하면 안 돼요?
오늘 이 쪽부터 하면
พี่
ขอเริ่มจากฝั่งนี้ได้ไหมคะวันนี้
안 돼요? 오늘 이쪽부터 할 게요.
ขอผมขอเริ่มก่อนได้ไหมคะ
아,
โอเคงั้นเริ่มจากพี่ยองเจก่อนเลยนะ
이 감사해요.
ว้า
오늘도 역시 어제만큼 더, 어제보다 더 뜨거웠던 어, 콘서트였던 것 같아요.
วันนี้จะบอกว่าสนุกมากกว่าเมื่อวานแล้วก็ร้อนแรงอบอุ่นมากกว่าเมื่อวานจริงๆครับ
아, 나중에 다시, 아우, 언제 올지 모르겠지만 진짜 빨리 다시 오고 싶네요.
ไม่รู้ว่าเราจะมาได้อีกเมื่อไหร่แต่อยากมาหาทุกคนเร็วๆนะคะ
어, 정말 오늘 재밌고, 재밌었고 뜻깊은 시간이었고 앞으로도 어, 더 좋은 모습 보여줄 수 있는 GOT seven이 되겠습니다. 감사합니다.
วันนี้สนุกมากๆ มีความสุขมากๆนะคะ เราสัญญาว่าเราจะเป็น GOT seven ที่ดีกว่านี้นะคะ
그리고 마지막
잠시만요.
แล้วก็แป๊บหนึ่งนะคะ
네, 태국과 관련
Wait.
รอแป๊บนะครับรอแป๊บ
ทุกคนน่ารักมากมากรักรักจุ๊บจุ๊บ
โอเค พี่จินยองครับ
네, 주니어 ครับ 아, 네. 어, 일단
ก่อนอื่นนะครับ
어, 일단 오늘 세 시간 정도를 저희가 콘서트를 했는데
วันนี้คอนเสิร์ตเราประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะที่ผ่านไป
네, 단 한 번도 지치지 않고 같이 뜨겁게 네, 응원해주신 팬분들께 너무너무 감사드립니다.
ผมอยากขอบคุณทุกคนที่ไม่เหนื่อยเลยนะคะ ทั้ง สาม ชั่วโมงแล้วก็สนุกสนานเต็มที่กับพวกเราอะค่ะขอบคุณมากเลยครับ
네, 저희가 어제부터 이틀간 이렇게 콘서트를 했는데요. 아, 이렇게 매번 태국에 올 때마다 매번 더 뜨거워지는 응원을 받는 것 같거든요.
คือทุกครั้งที่เรามาประเทศไทยนะคะ เรารู้สึกถึงความรักของทุกคนนะคะ ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ทุกวันทุกวัน เมื่อวานแล้วก็วันนี้เรามีคอนเสิร์ตทั้งสองรอบเลยครับในประเทศไทย
그만큼, 네, 그만큼 다음번에 올 때는 저희가 그 응원을 받을 수 있을 만큼 더 멋진 무대 만들어서 오겠습니다.
ครั้งหน้าสัญญาว่าเราจะเตรียม performance ที่เท่กว่านี้นะคะที่เพื่อที่จะตอบแทนทุกคนนะคะ
네. 락락.
너무 심쿵해요. 너무 심쿵했어요. 저까지 심쿵했어요.
네. 네, 저도 한마디 해보겠습니다.
แล้วก็มีอีกคำหนึ่งนะคะ
갓세븐, 아이갓세븐, Promise, ห้ามเปลี่ยนใจนะ 네. ขอบคุณครับ คุณครับ
มันแปลว่าอย่าเปลี่ยนแปลงนะครับ เอ่อครับก็วันนี้สนุกเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเลยนะครับสนุกกว่าเมื่อวานครับผมเอ่อแล้วก็มีอะไรใหม่ ๆ ด้วยนะครับผม ผมก็จะมาดูเนี่ยไอเฮลิคอปเตอร์มันไม่มีแล้ว <laughs> โอเคครับก็เอ่อหลายๆคนน่าจะรู้นะครับว่าเวลาพวกผม GOT เซเว่น กลับประเทศไทยเนี่ยจะมีจะดูออกได้ว่ามีความสุขมากกว่าปกตินะครับผมครับแล้วก็เอ่อแล้วก็งานที่ไทยทุกๆงานนะครับผมพวกผมจะใส่ใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ใส่ใจมากๆด้วยนะครับผมครับก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้นะครับว่าพวกผมอ่าใส่ใจประเทศไทยมากขนาดไหน ใส่ใจ ใส่ใจ ไอ GOT เซเว่น ของประเทศไทยมากขนาดไหน อยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับผม ครับครับเอ่อแล้วก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไม่ไม่ได้เจอกันแบบนานๆเลยเนาะอย่า <laughs> อย่างที่บอกครับอย่าเปลี่ยนใจนะครับผมแล้วก็อย่าเปลี่ยนไปหาวงอื่นไม่ได้นะครับ <laughs> ทุกคนคือแบบบางทีผมดูแบบเออแบบพวก Twitter อะไรเงี้ยแบบอ่าชอบสองวงคนเดียวชอบสองวงพร้อมกันอะไรอย่างงี้อ่าไม่ได้ เราต้องเราต้องใจเดียวครับผมไอ GOT เซเว่น เป็นของใครนะอ่าขอบคุณมากครับผมแล้วก็ไอ้นกตัวนี้รอบหน้าทำให้มันผอมกว่านี้หน่อยนะครับผม <laughs> ไอ GOT เซเว่น ของพวกเราไม่ได้อ้วนขนาดนี้นะครับ 이거 너무 뚱뚱해. ขอบคุณมากครับ รักนะ
네. 네, 어, 어, 일단은 말씀을 드리고 싶은 게 정말 제가 시간을 봤는데 대략 한 두 시간, 세 시간 정도를 저희가 이렇게 공연을 하고 있는데요. 한 번도 안 지치고 이렇게 스탠딩에 서 계신 분들도 굉장히 힘들 법도 한데 어, 한 분도 안 앉아 계시고 잘 저희와 즐겨주신 거에 대해서 정말 진짜 진심으로 감사드리고요.
คือผมจะบอกว่านะคะเมื่อกี้นะคะผมดูเวลาตอนนี้คอนเสิร์ตเราสามชั่วโมงแล้วนะคะแต่ทุกคนไม่เหนื่อยเลยโดยเฉพาะทุกคนที่อยู่ที่ standing นะคะทุกคนนี่แบบสุดๆจริงๆค่ะไม่เหนื่อยเลยครับทุกคนนะคะ
정말 대단한 것 같아요. 제가 만약에 스탠딩이나 뭐 의자에 있어도 제가 한 이 정도 시간 되면 <laughs> 저도 조금 지칠 것 같은데 아, 정말 뜨거운 열정에 저희가 진짜 제가 박수를 보내고요. 정말
คือสุดยอดไปเลยนะคะอยากปรบมือให้ทุกคนนะคะเพราะว่าถ้าเป็นผมนะคะอยู่ที่
감사합니다.
standing สามชั่วโมงผมคงเหนื่อยมากเลยครับแต่ทุกคนนี่สุดยอดจริงๆค่ะ
이렇게 태국에 와서 어, 공연을 하게 된 게 여러분들한테 약속을 지킨 것 같아서 정말 너무 뜻깊고요.
การที่เรามามีคอนเสิร์ตในประเทศไทยนะคะรู้สึกดีมากๆเพราะว่าอย่างที่เราเคยสัญญาไว้ไงคะพวกเราได้มีคอนเสิร์ตในประเทศไทยแล้วอะค่ะ
아, 저희가 지금 여기서 이렇게 공연을 하고 어, 저희의 노래에 어, 의미가 돼주셔서 정말 감사하고요.
ขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาสพวกผมได้มีคอนเสิร์ตนะคะในประเทศไทย
네, 저희가 지금 열심히 노래를 부르고 앨범을 내고 어, 활동을 하지만 어, 그 여러분들이 없으면 그 앨범하고 그 노래하고 그런 것들이 다 무의미할 텐데 여러분들이 있기 때문에 저희의 앨범과 노래가 그리고 저희가 하는 모든 것들이 어, 굉장히 의미가 있다고 생각을 해요.
พวกผมมีอัลบั้มใหม่นะคะพวกผมทำงานเรื่อยๆแต่ถ้าทุกคนไม่อยู่กับพวกผมสิ่งเหล่านั้นไม่มีความหมายนะคะทุกคนนี้เป็นกำลังใจให้พวกเรามากจริงๆค่ะ
어, 몇 년이 지나도 어, 오래되더라도 어, 저희가 내- 내는 앨범이나 저희가 활동하는 것들에 대한 어, 의미가 여러분이 돼주셨으면 좋겠습니다.
แม้ว่าหลาย ๆ ปีผ่านไปนะครับ อยากให้ทุกคนเป็น the reason ของพวกผมที่พวกผมได้ทำงาน แล้วก็มีอัลบั้มนะครับ
감사합니다.
ขอบคุณมากครับ
그리고 태 국어를 준 비했어요.
แล้วก็ มีภาษาไทยที่ผมอยากพูดนะครับ
เจอกันอีกนะ
เอาจริงๆนะครับผมว่า GOT เซเว่น เนี่ยภาษาไทยเก่งที่สุดในเกาหลีแล้ว
아, 예.
내가 제일 잘한 줄 알 아요.
태 국어 열심히 할게요.
ผมรู้ว่าผมเก่งครับ
โอเคครับคนต่อไปครับพี่แจ็คสันนะครับผม
죄송합니다. 제가 어제도 정말 재밌었고 어제 말하는 것처럼 여러분 자기 희, 시, 시간 희생하고 와서 감사한다고요.
ก็เมื่อวานนะคะก็สนุกมากวันนี้ก็สนุกมากนะคะ เมื่อวานผมบอกไปว่าขอบคุณมากๆนะคะที่ใช้เวลาของทุกคนนะคะที่สำคัญมากๆกับพวกผมนะคะ
말하려고 했는데. 네, 에, 그리고 제일 중요한 거 제가 항상 항상 말하지만 여러분 건강 제일 중요합니다.
ที่สำคัญที่สุดนะคะคือสุขภาพนะคะ แบบที่ผมพูดตลอดนะคะ
왜, 왜냐면 갓세븐 아이갓세븐 오래오래 가야 되니까.
เพราะว่าพวกเราต้องอยู่ด้วยกันนานๆไงครับ
엄청 오래오래 십 년, 이십 년, 삼십 년 할아버지 될 때도 Girls, girls, girls 여러분 할 거니까요.
นานมากๆเลยครับสิบปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี แม้ว่าเราเป็นคุณตาคุณยายทุกคนก็ต้องมาเชียร์พวกผมอะครับ
네.
혹시 그러면 어떡해?
네.
แล้วผมทำไงดีอะครับแจ็คสัน
아,아, 그리고 뱀뱀 말하는 것처럼 어, 딴 사람 사랑하면 안 돼요. 제가 어제도 말했지만 남자친구 여자친구 있으면 지금 이 순간 헤어집니다.
ผมอย่างที่คุณแบมแบมพูดนะครับ อย่านอกใจนะคะห้ามเปลี่ยนใจนะคะ คนไหนที่มีแฟนนะครับเลิกเดี๋ยวนี้เลยครับ
만약에 지금 바로 합니다. 지금 문 자 핸드폰 꺼내요.
ตอนนี้เลยนะครับ
핸드폰 꺼낸 다음에 문자 보내요. 죄송해요. 우리 안 맞는 것 같아요. 지금 남자친구한테 보내요. 지금.
ตอนนี้เลยครับเอามือถือออกมาส่ง message บอกเลยว่าเราเลิกกันเถอะ เราอยู่ด้วยกันไม่ได้
안 보내면 제가 대신 보내줄게요.
ถ้าไม่ส่งผมจะส่งแทนคุณ
Today, finish. 사랑해요.
รักทุกคนนะ
เดี๋ยวขอดูขอดูใครใครมีแฟนใครมีแฟนบ้างครับยกมือหน่อยครับเฮ้ยทำไมไม่ยอมรับกันรู้ว่ามีกันหมดแล้ว
여러분,
โอเค
ทุกคนคะ
รักกันนานๆนะ ขอบคุณครับ
네, 유겸 씨.
의견 음.
음. 아, 어, 일단 너무 행복합니다.
ผมมีความสุขมากเลยครับ
네, 여러분들이 어, 저희의 팬 아이갓세븐이라서 정말 자랑스럽고
ผมรู้สึกภาคภูมิใจมากๆนะครับที่ทุกคนเป็นอากาเซ่ของพวกเราอะครับ
저도 여러분들이 어, 저희를 자랑스럽게 느끼실 수 있게 앞으로 더 열심히 하고 노력하고 무대 위에서나 밖에서나 정말 노력하는 그런 가수가 될게요. 정말 자랑스러운 가수가 될게요.
พวกเราก็จะเหมือนกันนะคะ ก็จะตั้งใจทำงานเต็มที่กับงานทุกงานนะคะ เพื่อที่จะเป็น GOT เซเว่น ที่ทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ปลื้มอะครับ
<laughs> 어, 정말 꿈 같은 뭐라 해야 되지? 이렇게 뭔가 꿈을 저에게 주신 것 같아요. 감사합니다.
ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมือนรู้สึกอยู่ในฝันนะคะ ขอบคุณมากเลยครับ
One more time, one more time, one more time. 네, 저도 한마디 하겠습니다.
แล้วก็มีอีกคำหนึ่งนะครับที่ผมอยากพูด
รักมากๆนะ โอเค คนสุดท้ายครับพี่มาร์ค
네.
ครับ 네, 일단 어, 타일랜드 아이갓세븐한테 일단 너무 감사하다고 말하고 싶어요.
ขอบคุณอากาเซ่ไทยแลนด์มากๆจริงๆนะคะ
네, 어, 이렇게 이틀, 이틀 동안 우리 이 큰 공연장 이렇게 채웠는데 정말 어, 너무 행복해요, 진짜.
ขอบคุณเพราะว่าทั้งสองวันนะคะเมื่อวานกับวันนี้นะคะทุกคนมาแบบให้เต็มฮอลล์นี้เลยอะครับรู้รู้สึกมีความสุขมากๆเลยครับ
네, 저희 데뷔한 지 이렇게 이 년 넘는데
พวกเราเดบิวต์มาประมาณสองปีแล้วนะคะ
진짜 아이갓세븐 여러분 때문에 저희 콘서트 투어까지 할 수 있는 거예요.
พวกเราได้มีโอกาสนี้นะคะมีทัวร์คอนเสิร์ตเพราะทุกๆคนนะครับจริงๆครับ
그리고 저희 이렇게 해외, 해외 여러분들도까지 만날 수 있으니까 정말 너무 좋은 것 같아요.
รู้สึกมีความสุขมากนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาหาทุกคนในประเทศไทยแบบนี้ครับ
네, 일단 어, 오늘, 오늘 여기서 끝인데 저희 이거 마지막 아니라는 게 알았으면 좋겠어요.
วันนี้คอนเสิร์ตของวันนี้จบลงแล้วนะครับ แต่ทุกคนจำไว้นะครับว่าไม่ได้เป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายนะครับ
저희는 투어 끝나고 한국 돌아가서 더 좋은 노래 준비해서 꼭 다시 타일랜드로 오겠습니다.
หลังจากที่ทัวร์คอนเสิร์ตเสร็จนะคะพวกเราก็จะกลับไปที่เกาหลีแล้วก็เตรียมเพลงแล้วก็อัลบั้มดีๆกลับมาหาทุกคนอีกนะคะ
여러분 그때까지 기다릴 거죠?
ทุกคนรอใช่ไหมคะ
전 믿어요.
เชื่อนะคะ
อ่า
알겠습니다. 마지막 한마디. ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ
อ่า
자, 저희 너무 진지했죠?
พวกเราซีเรียสเกินไปใช่ไหมคะเมื่อกี้
เล่นกันไป
네, 이제 분위기 바꿔서 한번 띄워 봅시다.
งั้นตอน งั้นตอนนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะคะ
여러분 소리 질러!
ขอเสียงหน่อยค่ะ